ก่อนอื่นขอสวัสดีพี่ๆ FC นะครับ วันนี้ผมพงษ์พันธ์พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 591 พี่ๆท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจพระที่ผมเอามาลงวันนี้นะ โทรปิดผมได้เลยนะที่ 091 382 5357 นะครับผมวันนี้มีพระมาหลากหลายให้พี่ๆได้เลือกได้ชมกันอีกหนึ่งชุดนะ ก็มาเริ่มกันที่องค์แรกเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลากันนะครับผมอันแรกนี่องค์แรกนี่ผมได้พวกได้แร่มาแบบนี้2อันนะ เขาเรียกแร่แร่เหล็กไหลแร่ก่อล้านแร่อะไรสักอย่างนะครับผมแร่ที่เขางอกได้แบบนี้นะนี่ เป็นแร่ที่งอกได้แบบนี้นะครับผมนี่ไม่รู้เขาเรียกแร่อะไรครับผมนี่แบบนี้ นี่สวยๆเดิมๆเลยนะนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยเดี๋ยวผมส่องให้ดูนี่ นี่สวยๆเดิมๆจะจัดเลยนะนี่นะนี่แบบนี้เลย นี่นะนี่ดูนะเดี๋ยวผมกำลังงอกเป็นตุ่มๆตุ่มๆแบบนี้เลยนะ นี่แบบนี้ครับผม นี่แร่งอกได้นะครับผมนี่แบบนี้เลย นี่แบบนี้ อันนี้องค์ที่หนึ่งนะองค์ที่หนึ่งนี่แบบนี้เลย องค์ที่หนึ่งองค์ที่หนึ่งนี่ผมเอาที่400นะครับผมอันที่หนึ่ง400นะครับผมต่อไปอันที่สององค์ที่สองนี่ก็งอกเหมือนกันนะครับผมงอกเหมือนกันอันนี้ได้มาสองอันนะได้มาสองอันไม่มีแล้วหมดละ ได้มาสองอันพอดีได้บ้านนี้มาสองอัน อันนี้เขาเรียกแร่อะไรไม่รู้ที่เขางอกได้นะนี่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 เป็นแร่เหล็กไหลแร่อะไรสักอย่างนี่นะครับผมนี่แบบนี้เนี่ย เป็นแร่หินเป็นแร่อะไรสักอย่างนี่แหละเอาดูเอาครับผมนี่เอาที่400เหมือนกันนะ เอาที่400เนี่ยนี่ขึ้นสวยๆเนี่ยขึ้นสวยๆจัดๆเลยนี่นี่แบบนี้ครับผมเอาที่400นะครับผมเอา400บาทต่อไปองค์ที่สาม องค์ที่สามนี่ผมได้อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะเป็นหลวงพ่อเงินจอบเล็กนะครับผมนี่เป็นหลวงพ่อเงินจอบเล็กนะ องค์นี้สวยๆแบบนี้เลยนะอันนี้เป็นแบบมีแบบทองทองแบบนี้เลย อันนี้มีแบบทองทองแบบนี้เลยนะนี่นะมีการแต่งตะบุมตะไบแบบนี้ สีเขาเป็นแบบนี้นะนี่สีออกเป็นเหลืองๆทองทองแบบนี้ครับผมเนี่ย สีเหลืองๆทองทองแบบนี้นะนี่นะนี่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นเนื้ออะไรนะแบบนี้น่าจะเป็น ถ้าเดาไม่ผิดนะน่าจะเป็นเนื้อทองผสมเรานี่แหละครับผมน่าจะแกะทองแกะอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยองค์นี้ผมเอาที่400ก็แล้วกันครับผมเอา400นะองค์นี้องค์ที่3นะครับผม องค์ที่3เอา400ครับผม ต่อไปองค์ที่4องค์ที่4นี่ผมได้หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมมา หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้สวยๆเดิมๆเลยนะนี่ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะนี่นะนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้องค์นี้ผมเอา400นะครับผม เอาที่400นี่พระทุกองค์พี่ๆดูกันเองเลยนะพระผมเหมามานะครับผมเหมาตามบ้านมานะครับผมมีนายหน้าพาไปนะองค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมเอา400ครับผม องค์นี้องค์ที่4นะครับผมเอาองค์ที่4นะ เอาที่400ครับผมต่อไปองค์ที่5องค์ที่5นี่ผมได้เหรียญ เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะครับผมนี่เหรียญหลวงพ่อจงนี่เป็นเนื้อขาวๆแบบนี้นะอันนี้น่าจะเป็นกระไหลหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นกระไหลหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นกระไหลหรือเนื้อเป็นเนื้อปากก้าหรือเป็นเนื้อเงินนะครับผมนี่พี่ๆคนไหนมีความรู้ก็ดูเลยครับผมนี่ มันไม่แจ่มเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่ครับผมนี่แบบนี้นี่คมๆเลยนะนี่นะนี่คมๆจะจัดแบบนี้เลยนี่คมๆจะจัดเดิมๆแบบนี้เลยนี่แบบนี้ครับผมนี่แบบนี้เลยนะ องค์นี้ผมเอาที่400เหมือนกันนะครับผมเอา400 บาทนะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะครับผมเหรียญหลวงพ่อจงนะหลังสิงห์นะครับผมต่อไปองค์ที่6ครับผมองค์ที่6นี่ผมได้เหรียญเจริญพรนะครับผมเหรียญเจริญพรบนนะอันนี้เป็นของหลวงปู่ทิมนะ เหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะครับผมนี่ดูโค้ดนะนี่โค้ด ตอกสวยๆเลยนะลึกๆแบบนี้เลยนะแล้วก็เลข9ตอกสวยๆแบบนี้เลยนี่ เป็นเขียนว่าหลวงปู่ทิมนะครับผมเขียนว่าหลวงปู่ทิมนะแบบนี้นะ นี่แบบนี้นะครับผมนี่วัดละหาดไร่นะครับผมนี่แบบนี้นะระยองนะ นี่แบบนี้ครับผมนี่สวยๆเดิมๆเลยนะอันนี้สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนี่ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับผมนี่แบบนี้เลย นี่องค์นี้ผมเอาที่400เหมือนกันนะครับผมเอา400นะเหรียญนี้สภาพเก่าดีนะนี่เอา400นะครับผมเอา400องค์ที่6ต่อไปองค์ที่7องค์ที่7นี่ผมได้อันนี้มา องค์ที่7นี่ผมได้อันนี้มาครับผมอันนี้เป็น อะไรเนี่ยพุทธกวักใหญ่ของหลวงพ่อทบนะครับผมพุทธกวักใหญ่นะของหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับผมนี่แบบนี้นะนี่กวักใหญ่นะครับผมนี่กวักดูหน้านะเนื้อหน้าตาเข้มขึงมากเลยเข้มขลังมากเลยนี่ แบบนี้นะนี่มือดูมือดูแขนดูอะไรนะนี่ดูเนื้อก่อนนะครับผมเนื้อเก่าๆเลยนะ เนื้อเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะนี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้นี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้องค์นี้ผมเอาที่400เหมือนกันนะครับผมเอา400 บาทนะ องค์ที่7นะ องค์ที่7ต่อไปองค์ที่8ครับผม องค์ที่8นี่ผมได้นี่มา อันนี้เป็นกู่ท่ามะไฟนะครับผมองค์ที่8นี่เป็นกู่ท่ามะไฟนะองค์นี้ผมเอาที่400ก็แล้วกันเอาที่400 บาทนะครับผมเอา400 บาทนะนี่แบบนี้นะถ้ากู่ท่ามะไฟนะครับผม นี่กู่ท่ามะไฟเอาที่400 บาทนะนี่แบบนี้นะ นี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยเอาที่400ครับผม เอา400 บาทนะครับผมท่ามะไฟนี่เอา400นะครับผมองค์นี้องค์ที่8นะ ต่อไปองค์ที่9ครับผมองค์ที่9นี่ได้พระพุทธชินราชมานะครับผมพระพุทธชินราชอินโดจีนนะ อันนี้เป็นอินโดจีนนะครับผมนี่แบบนี้นะนี่โอ้โหสวยๆเดิมๆแบบนี้เลย นี่สวยๆเดิมๆจะจัดแบบนี้เลยนี่ดูก้นก่อนนะนี่ก้นธรรมชาติมากเลยนี่ นี่ก้นเป็นธรรมชาติแบบนี้เลยนี่นี่แบบนี้ นี่แบบนี้เลยนะ นี่ธรรมชาติแบบนี้เลยนี่เป็นอินโดจีนนะครับผมอินโดจีนนะนี่นะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่แบบนี้เลยองค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมเอา400 บาทครับผม เอาที่400 บาทนะองค์นี้องค์ที่9นะครับผม องค์ต่อไปองค์ที่10ครับผมองค์ที่10องค์ที่10นี่ผมได้เหรียญ นี่หลวงพ่ออะไรอ่านลืมไปแล้วหลวงพ่อสุดครับผมหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับผมปี 2517นะครับผมนี่ตรงหูดูตรงหูนะมีเส้นแตกนะครับผม หูหลวงพ่อมีเส้นแตกนะครับผมแล้วก็ตรงสังกติมีการต่อโค้ดแบบนี้นะครับผมแล้วก็หลังเสือมีเส้นแตกนะแล้วก็ไอ้เท้าเสือตรงปากเสือนี่ มีเส้นแตกครับผมนี่แล้วก็ไอ้ตรงขานี่มีเส้นแตกเส้นอะไรนี่เยอะแยะเลยนะนี่ดูเอาครับผม ดูเอาครับผมนี่ไม่รู้ว่าเส้นตำหนิเขาอยู่ตรงไหนนะแต่ผมก็เจอตรงไหนผมก็บอกไปตรงนั้นนะมันเหมือนกับเส้นแตกเหมือนคมๆอ่ะเหมือนเหรียญคมมันก็จะมีเส้นแตกมีเส้นเสี้ยนแบบนี้ อันนี้ยันนี่จะโหลดซุ้มไปแบบนี้นะทะลุซุ้มไปเลยนะนี่ ทะลุเส้นขอบซุ้มไปแบบนี้เลยนะนี่นะนี่มีเส้นตุ่มเส้นแตกแบบนี้สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย เอาที่400นะครับผมเอา400บาทนะองค์นี้องค์ที่10นะครับผม องค์ที่10นะเอา400นะครับผม ต่อไปองค์ที่11องค์ที่11นี่ผมได้เหรียญฉลุนะเหรียญฉลุนี่เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะแบบนี้เลยนะนี่เป็นหลวงปู่เอี่ยมเป็นเหรียญฉลุหลวงปู่เอี่ยมนะ อันนี้เป็นเหรียญฉลุเก่าๆแบบนี้เลยนะเป็นของหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมนี่แบบนี้นะนี่นะ นี่เป็นหลวงปู่เอี่ยมแบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้เลยนี่ นี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะนี่เก่าๆเดิมๆบ้านๆแบบนี้เลยนี่ นี่แบบนี้เป็นเหรียญฉลุแบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้เลย องค์นี้ฉลุที่สวยแบบนี้ผมเอาที่500ก็แล้วกันนะผมหลวงปู่เอี่ยม เอาที่500บาทนะครับผมเอา500บาทต่อไปองค์ที่12องค์ที่12นี่เป็นเหรียญไม่ฉลุอันนี้เป็นหลวงปู่เอี่ยมเหมือนกัน อันนี้เป็นหลวงปู่เอี่ยมเหมือนกันนะครับผมแต่ไม่ฉลุนะอันนี้ไม่ฉลุนะครับผมนี่แบบนี้นะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยองค์นี้ผมเอาที่400ครับผมเอา400บาท ไม่ฉลุนี่เอา400นะครับผมนี่เอา400บาทนี่แบบนี้เลยนี่ คนไหนชอบก็ปิดไปนะคนไหนไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมนี่ แบบนี้นะพระทุกองค์ต้องดูเอากันเองนะพอดีพ่อค้าดูไม่เป็นนะครับองค์นี้ผมเอาที่400นะครับผม ต่อไปองค์ที่3องค์ที่13ครับผมองค์ที่13นี่ผมได้พ่อเดิมโอ้โหพ่อเดิมองค์นี้สวยมากเลยนะ หลวงพ่อเดิมองค์นี้สวยเดิมๆแบบนี้เลยนะดูผิวก่อนนะครับผม ดูตาก่อนนะครับผมนี่ดูตาก่อนนะนี่ดูตาขึ้นทั้งสองข้างเลยนะแล้วก็ดูผิวเก่าๆแบบนี้นะเก่ามากๆเลยนะผิวเก่าผิวเดิมนะครับผม ผิวเก่าผิวเดิมแบบนี้เลยนี่แบบนี้เลยนี่ดู มีจานนะครับผมนี่มีจานนะนี่มีจานนะครับผม นี่แต่จานไม่ค่อยเห็นแล้วนะลังละเนี่ยเพราะว่ามันเก่าเก่าจนสนิมคุมไปหมดแล้วนี่ดูด้านหลังนี่เก่าจริงๆนะนี่ครับผมนี่แบบนี้นะ องค์นี้ผมขอที่500บาทนะครับผมขอ500นะองค์นี้เอา500ครับผมเปิดไว้500นะองค์นี้องค์ที่13ต่อไปองค์ที่14องค์ที่14นี่ผมได้เสือหน้าแมวมาอันนี้เสืออันนี้กินกัดหางตัวเองด้วยนี่ นี่กัดหางนี่ฮะนี่กัดหางตัวเองด้วยนะนี่ศิลปะนี่แบบนี้ไม่ค่อยเจอนะ นี่นะครับผมนี่กัดหางตัวเองนี่แบบนี้เลยนี่หางตัวเองเข้าไปในปากนี่ นี่แบบนี้นะอันนี้ศิลป์นี่บ้านๆเลยนะนี่ผมเหมามาบ้านๆเลยนี่ อันนี้เป็นเขี้ยวเสือนะครับผมนี่เขี้ยวเสือนะกลมๆแบบนี้เลยนี่เขี้ยวเสือนะครับผม นี่เขี้ยวเสือนี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะนี่นะนี่ องค์นี้สวยๆเดิมๆเก่าๆแบบนี้ศิลปะเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย ศิลปะเก่าๆเดิมๆแบบนี้ผมเอาที่500นะก็แล้วกันครับผมเอา500นะองค์ที่14ต่อไปองค์ที่15องค์ที่15นี่ก็ศิลป์อันนี้เสือหน้าแมว อันนี้เป็นศิลป์หลวงพ่อปานเหมือนกันนะนี่เป็นเสือหน้าแมวนะดูนะดูเส้นดูยันดูอะไรนะครับผมนี่ดูเอานะนี่ดูยันนี่ ใต้คุมใต้คานี่มียันหมดเลยนะนี่ดูการแกะนะแกะโบราณมากครับผม องค์นี้แกะโบราณโบราณนี่ดูนะนี่อันนี้เป็นเขี้ยวเสือนะครับผมเป็นเขี้ยวเสือนะ นี่เขี้ยวเสือนะครับผมนี่แบบนี้นะ นี่แบบนี้ตัวนี้ผมเอา700นะครับผมตัวนี้ผมซื้อมาตั้งหากนะผมซื้อมาแพงตัวเนี้ยเอาที่700นะครับผมเอา700นะองค์ที่15ต่อไปองค์ที่16องค์ที่16นี่ก็เป็นเสือเหมือนกัน องค์ที่16นี่ก็เป็นเสือเหมือนเขี้ยวเสือเหมือนกันนะนี่แบบนี้เลยนะนี่ เขี้ยวเสือเหมือนกันนี่ครับผมอันนี้ไม่อันนี้ไม่คาบหางนะนี่ไม่คาบหางนี่แบบนี้ ตัวแรกนี่คาบหางนะนี่มีจานนะมีจาน องค์นี้มีจานนะครับผมจานเก่าๆนะจานเก่าๆแบบนี้เลยนี่เก่าๆลางๆแบบนี้เลยนี่แบบนี้ องค์นี้ผมเอาที่เบาๆแล้วกันเอาที่เบาๆ เอาที่เท่าไหร่ดีเนี่ยองค์นี้เอาที่500ก็แล้วกันครับผมเอา500นะองค์ที่16ต่อไปองค์ที่17องค์ที่17นี่ผมได้เหรียญหลวงปู่หมุนหน้ากากทองคำมานะครับผม ทองคำนะไม่รู้ทองคำหรือทองเหลืองก็ไม่รู้นะครับผม อันนี้เป็นหน้ากากทองนะครับผมเป็นหน้ากากทองนะนี่แบบนี้เลยนี่ นี่เจ้าของก็ว่าเป็นทองคำนะแต่ผมว่า ผมก็ดูไม่เป็นด้วยทองนี่แบบนี้นะนี่แบบนี้ แต่ว่ามันก็ไม่มีรอยถลอกกันนะนี่เจ้าของบอกเป็นแผ่นทองคำนะ นี่มันน่าจะเป็นแผ่นบางๆนะผมว่าอันนี้แบบนี้นะมีโค้ดนะมีโค้ดตรงข้างหูเนี่ยเดี๋ยวผมส่องให้ดูอีกทีนี่มีโค้ดนะครับผมมีโค้ดนะนี่ทำให้เห็นนะ เนี่ยมีโค้ดต่อนะครับผมนี่มีโค้ดต่อแบบนี้นะ นี่แบบนี้นะนี่แบบนี้ มีโค้ดต่อสองข้างเลยนะนี่นะมีโค้ดต่อสองข้างเลย นี่แบบนี้ครับผมนี่อีกข้างนึงไม่รู้ตอกอะไรนี่แบบนี้ องค์นี้ผมเอา500ก็แล้วกันนะผมเอา500นะครับผมหน้ากากทอง ต่อไปองค์ที่18องค์ที่18นี่ผมได้พระซุ้มกอกำแพงเพชรมา พระซุ้มกอกำแพงเพชรองค์นี้ได้มาใหม่ได้มาใหม่ๆนี่พระซุ้มกอกำแพงเพชรองค์นี้โคตรสวยเลยนะนี่ดูก่อนนะ นี่ดูแบบนี้นะดูแร่นะครับผมแร่มะขามแบบนี้เลยนะ นี่คนไหนที่ชอบแร่มะขามแบบนี้ก็ดูนะนี่สวยๆจะจัดแบบนี้เลยเดิมๆแบบนี้ สวยๆจะจัดเดิมๆแบบนี้เลยนะองค์นี้ผมเอาที่400ก็แล้วกันครับผมเอา400 เบาๆเอาที่400 บาทนะครับผมองค์นี้องค์ที่8นะเอ้ยขอโทษทีองค์ที่18นะครับผมต่อไปองค์ที่19องค์ที่19นี่ผมได้ อันนี้วัดอะไรนะกุอะไรกุวังบัวหรือเปล่าอันนี้เป็น เขาเรียกอะไรไม่เหสวนกุวังบัวหรือเปล่า นี่แบบนี้นะเป็นเนื้อชินเขียวแบบนี้นะ กุวังบัวน่าจะเป็นเนื้อชินเขียวแบบนี้นะสวยๆเดิมๆเลยนะนี่เก่าๆแล้วก็สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนี่ผมให้ดูก่อนนี่ดูไข่นะเนี่ยไข่ขึ้นแบบธรรมชาติมากเลยนะ นี่แบบนี้เลยนะนี่โอ้โหขึ้นแบบนี้เลย นี่แบบนี้องค์นี้ผมเอาที่เท่าไหร่เดียว400ก็แล้วกันเอา400 บาทนะครับผมองค์นี้องค์ที่19นะ ต่อไปองค์ที่20นี่ผมได้หลวงพ่อทวดเนื้อว่านมานะไม่รู้เขาเรียกรุ่นอะไรนะครับผมเป็นเนื้อว่านนะไม่รู้เขาเรียกว่าว่านอะไรเนี่ยมันเป็นรุ่นลอยน้ำอะไรเขาหรือเปล่าผมไม่รู้จักเลยนะแต่ว่าเป็นเนื้อว่านที่สวยคมมากนะแห้งมากๆเลย ทั้งสวยทั้งคมทั้งแห้งเลยนะตูดมันจะมีเม็ดอะไรเม็ดพระธาตุหรือเม็ดอะไรกลมๆแบบนี้นะเนี่ยเขาฝังไว้นะ เขาฝังไว้แบบนี้นะอันนี้เป็นไม่รู้ออกวัดไหนนะไม่รู้ออกวัดไหนแต่เป็นเนื้อว่านเก่าๆแบบนี้นะครับผมว่านเก่าๆแบบนี้องค์นี้ผมเอาที่400ก็แล้วกันเอา400นะเป็นว่านหลวงพ่อทวดแบบนี้นะ ต่อไปองค์ที่21นี่ผมได้หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาเป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายหรือเปล่าแบบนี้สี่น่าจะเป็นสี่ชายครับผม องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายเก่าๆแบบนี้นะองค์นี้ผมเอา400นะครับผม เอาที่400 บาทนะนี่นะเอา400ครับผม เปิดเอาที่400 บาทนะองค์นี้องค์ที่21นะครับผมนี่21เอาที่400นะครับผมเอา400 บาทต่อไปองค์ที่22นี่ผมได้ สมเด็จองค์นี้เป็นพิมพ์เส้นได้นะครับผมเป็นพิมพ์เส้นได้องค์นี้โคตรสวยเลยนะองค์นี้โคตรสวยนะครับผมอันนี้มันอยู่ในตลับเงินนะพอดีตลับเงินเขาเอาไปแล้ว ตลับเงินเขาขอซื้อไปแล้วก็เลยเอาพระมาขายนี่แบบนี้อันนี้บางเฉียบเลยนะอันนี้เป็นพระสมเด็จที่บางมากๆเลยนี่ บางจริงๆเลยนะนี่เป็นบางจริงๆอันนี้เป็นพิมพ์เส้นได้นะนี่บางมากๆเลยนี่สมเด็จนี่ไม่เคยเห็นบางขนาดนี้เลยนะอันนี้เป็นพิมพ์เส้นได้ที่บางๆแบบนี้เลยนะ นี่บางขุนพรหมนะผมว่าเป็นบางขุนพรหมนะมีคราบแบบนี้ อันนี้บางจริงๆนะนี่บางจริงๆองค์นี้ผมเอาที่500นะครับผมเปิดไว้500ครับผมต่อไปองค์ที่23นี่เป็นพระบางขุนพรหมเหมือนกันนี่บางขุนพรหมกู่ใหม่ อันนี้น่าจะเป็นกู่ใหม่นะครับผมนี่มาดูคราบก่อนนะนี่คราบจะเป็นเหลืองๆนี่เหมือนปวกกินเลยนี่ เหมือนอยู่ในรังปวกเลยนะเนี่ยพระสมเด็จองค์นี้เหมือนอยู่ในรังปวกเลยนะดูดิ เนี่ยปวกมันเหมือนปวกแทะเนี่ยเหมือนอยู่ในรังปวกเลยนี่แบบนี้เลยเหมือนรังปวกเลยนะนี่แบบนี้เลยนะนี่ องค์นี้ผมเอาที่เท่าไหร่ดีเนี่ยเอาที่400ก็แล้วกันครับผมเอา400นะองค์ที่23ต่อไปองค์ที่24นี่เป็นพระสมเด็จอีกองค์หนึ่งที่สวยนะนี่ใส่กรอบอย่างดีเลยองค์นี้ผมเอาที่500นะครับผมเอา500 บาทนี่ดูก่อนดูเนื้อก่อนนะ ดูเนื้อก่อนนะครับผมนี่สมเด็จแบบนี้ดูเนื้อก่อนนะนี่โอ้โหดูดิ นี่แบบนี้ครับผมนี่ นี่แบบนี้เลยนี่องค์นี้ผมเอาที่500นะครับผมเอา500 บาทนะนี่คาบๆสวยๆแบบนี้เลย เอา500 บาทนะครับผมองค์นี้องค์ที่24ต่อไปองค์ที่25 25นี่เอาเป็นเหรียญก็แล้วกัน เอาเป็นเหรียญอันนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวหยิบก่อน25เป็นเหรียญอันนี้แล้วกันนี้เอาเหรียญนี้เลย นี่เอาเหรียญนี้ดีกว่า25เอาเหรียญนี้ เอาเหรียญนี้นะ25นะ นี่เอาเหรียญหลวงพ่อกันนะครับผมเหรียญฉลุแบบนี้นะเหรียญหลวงพ่อกันนะเหรียญฉลุหลวงพ่อกันแบบนี้นะ อันนี้เป็นเหรียญฉลุนะครับผมเป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อกันแบบนี้นะองค์นี้ผมเอาที่400ก็แล้วกันครับผมเอา400นะเป็นเหรียญฉลุแบบนี้เลย นี่หล่อแบบฉลุแบบนี้นะองค์นี้ผมเอาที่400นะ เอา400นะครับผมนี่เหรียญหลวงพ่อกันฉลุมีเหรียญเดียวนะวันนี้ได้มาเหรียญเดียว ได้มาเหรียญเดียวนะครับผมได้มาเหรียญเดียวนะองค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมต่อไปองค์ที่26นี่เป็น พระมเหสวนครับผมเป็นพระมเหสวนอันนี้เป็นเนื้อชินนะครับผมเป็นเนื้อชินแบบนี้นะ เป็นชินจะแก่เขาเรียกชินเหมือนจะเป็นชินเขียวก็ไม่เขียวนะแบบนี้ จะเงินก็ไม่เงินนะครับผมแก่ดีบุกแก่อะไรด้วยหรือเปล่าเนี่ยแบบนี้เนี่ยแบบนี้นะ นี่ชิ้นแต่ละชิ้นนี่มัน ส่วนผสมนี่จะไม่เหมือนกันนะครับผมนี่ส่วนผสมไม่เหมือนกันนะแต่พระเก่านะ พระเก่าบ้านๆนะพระเก่าบ้านๆแบบนี้พระเก่าๆบ้านๆแบบนี้ องค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมเอา400นะองค์ที่26ต่อไปองค์ที่27 27อันนี้เนื้อนี่เป็นเนื้อผงยาเย็นเนี่ยเนื้อเป็นเนื้อผงยานะเจ้าของบอกเป็นเนื้อผงยานะเบาๆนะนี่เนื้อจะเบาๆมาไม่หนักมากเท่าไหร่นะไม่หนักมากเท่าไหร่แต่ก็มีน้ำหนักอยู่นะอันนี้เป็นพิมพ์เหมือนพิมพ์เจ้าสัวนะเนี่ยนะเป็นหลวงปู่บุญนะ อันนี้เป็นเขาเรียกดอกอะไรเนี่ย ดอกพิกุลหรือเปล่าแบบนี้นะที่เป็นดอกแบบนี้อันนี้เป็นเนื้อเหมือนเนื้อ อะไรเนี่ยผงยาจินดามณีนะครับผมเหมือนผงยานะเนี่ยแบบนี้นะ อันนี้เป็นเหมือนเจ้าสัวนะดอกอันนี้ดอกอะไรนะดอกพิกุลหรือเปล่าแบบนี้นี่มียันนะมียันแบบนี้ยันหลวงปู่บุญเลย องค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมองค์ที่27ต่อไปองค์ที่28นี่อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินเป็นขุนแผนบ้านกลางครับผมอันนี้เป็นบ้านกลางนะบ้านกลางองค์นี้สวยนะนี่ผมส่องให้ดูนะนี่ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะนี่นะนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย แร่ลอยๆแบบนี้นะครับผมแร่ลอยๆนิดๆนะครับผมนี่แบบนี้เจอจากความเก่าความแห้งนะนี่ดูการปาดนะครับผมนี่การปาดการตัดอะไรนี่นะนี่ดูสังเกตดูได้เลยนะครับผมสังเกตดูได้นะนี่แบบนี้เลย นี่สังเกตดูได้นะนี่แบบนี้เลย นี่แบบนี้องค์นี้สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนี่ องค์นี้ผมเอาที่เอาเท่าไหร่เดียว400ก็แล้วกันนะผมเอา400เอาที่400 บาทนะองค์ที่18ไอ้องค์ที่28ครับผมขอโทษที28นะต่อไปองค์ที่29 29นี่ได้นางพญาพิษณุโลกมา นางพญา พิษณุโลกองค์นี้เนื้อมันมากเลยนะ เนื้อมันๆจัดๆเลยนะโหเนื้ออย่างกับมะขามเปียกเลยนี่ เนื้ออย่างกับเนื้อก็อย่างกับโหพระซุ้มกอกำแพงเพชรเลยนี่โหเนื้อจัดจริงๆเขาเป็นน่าจะเป็นยุคเดียวกันละมั้งเนี่ยนี่แบบนี้ครับผมนี่เก่าจริงนะนี่เก่าจริงครับผมโอ้นี่เก่าจริงนะดูสีก็รู้แล้วครับผมนี่ดูสีก็รู้แล้วนะเก่าจริง อันนี้เป็นพิมพ์เข่าตรงหรือเปล่านี่แบบนี้นะนี่แบบนี้องค์นี้ผมเอาที่400ครับผมเอา400นะองค์ที่29ต่อไปองค์ที่30 30นี่เอาเป็นหลวงพ่อเงินกันละกันเป็นหลวงพ่อเงินเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์สี่ชายครับผมเป็นพิมพ์สี่ชายนะเอา400ครับผม เป็นพิมพ์สี่ชายแบบนี้เอา400นะครับผมเอา400แบบนี้นะ นี่แบบนี้นะนี่แบบนี้เลย นี่แบบนี้ครับ เอาที่400นะครับผมเอา400บาทนะองค์ที่30นะต่อไปองค์ที่31 31นี่ได้หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมหลวง พ่อเงินพิมพ์นิยมเนื้อออกเหลืองอมเขียวแบบนี้นะเหลืองอมเขียวเขียวแบบนี้นะครับผม นี่เหลืองอมเขียวแบบนี้ครับผมนี่แบบนี้เลยนะองค์นี้ผมเอาที่ เท่าไหร่ดีนี่แบบนี้เอาที่เท่าไหร่ดีเนาะเอาที่400ก็แล้วกันเอา400เนาะ เอาที่400บาทนะครับผมองค์ที่31ต่อไปองค์ที่32 32นี่เอาเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาไม่ได้อิฐครับผม เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาไม่ได้อิฐนะครับผมนี่แบบนี้นะ เหรียญหลวงพ่อแดงมีเหรียญเดียวนะครับผมวันนี้ได้มาเหรียญเดียวครับผมนี่หายากแล้วครับผมนี่ไปบางบ้านก็ไม่เจอเลยนะ นี่ไปบางบ้านก็ไม่เจอนะครับผมถ้าเจอผมเอามาให้ พี่ๆ FC ได้ดูกันนะครับผมนี่แบบนี้นะ นี่พี่ๆคนไหนดูชอบก็ปิดไปได้นะครับผมนี่ดูหน้าตาเนี่ยโหคมลึกดีจังเส้นน้ำพุมหน้าผากนี่ขึ้นดีจัง นี่แบบนี้เอาที่500ครับผม เอาที่500บาทนะครับผมมา500นะต่อไปองค์ที่33 33นี่ได้เหรียญอันนี้มาครับผมเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผมนี่เป็นเนื้อ เป็นเหรียญปากก้านะครับผมเป็นเหรียญเนื้อปากก้านะแบบนี้นะอันนี้เหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะ นี่เหรียญหลวงพ่อสดนะนี่ถวายภัตตาหารอะไรเนี่ยครับผมนี่ถวายภัตตาหารนะครับผมนี่แบบนี้นะเป็นเหรียญหลวงพ่อสดนะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อสดเนี่ยเขาก็เล่นกันอยู่นะ นี่แบบนี้นะคมๆแบบนี้เลยนะนี่ดูเนื้อก่อน นี่องค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมเอา400บาท องค์นี้องค์ที่33ต่อไปที่34 34นี่เอาเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์กีตาสามชาย หลวงพ่อเงินพิมพ์กีตาสามชายองค์นี้สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย สวยๆแล้วก็เดิมๆแบบนี้ครับผมนี่โอ้โหดูเนื้อดิ เนื้อหล่อโบราณแบบนี้เลยครับผมนี่อันนี้ได้มาใหม่ๆเลยหล่อโบราณโบราณแบบนี้เลยนี่ หล่อโบราณแท้ๆแบบนี้เลยนี่องค์นี้ผมเอาที่ เท่าไหร่ดีเอา400ดีกว่าครับผมเอา400บาทนะองค์ที่34ต่อไปที่35เป็นเหรียญหลวงพ่อจงก็แล้วกันเหรียญหลวงพ่อจงเหรียญหลวงพ่อจงองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงแบบนี้นะ เป็นเนื้อทองแดงนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงแบบนี้ทองแดงเก่าเลยนะนี่ เก่าๆเลยนะนี่ทองแดงเก่าๆแบบนี้ดูสิ่งนะ องค์นี้ผมเอาที่เท่าไหร่ดีเอาที่400ครับผมเอา400 เหรียญหลวงพ่อจงนะครับผมเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับผมเอาที่400นะครับผม เอาที่400บาทนะครับผมเอา400บาทนะองค์ที่35ต่อไปองค์ที่36 36นี่เอาเป็นยอด ทรงพลดีกว่าเอาเป็นขุนแผนทรงพลใหญ่กู่บ้านกลางครับผม ขุนแผนทรงพลใหญ่นี่ดูนะดูเนื้อก่อน เป็นพระสภาพใช้นะครับผมนี่เป็นพระสภาพใช้นะเป็นทรงพลใหญ่นะ เป็นทรงพลใหญ่เนื้อแดงแดงแป๊ดๆแบบนี้เลยนี่ นี่แดงๆแบบนี้เลยนะนี่นะโอ้โหดูดิ นี่แดงๆแบบนี้นี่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 ดูมวลสารนะ ดูมวลสารเก่าๆแบบนี้เลยนะนี่นะเก่าๆแก่งๆแบบนี้เลย องค์นี้เอาที่เท่าไหร่ดีเอา400ก็แล้วกันเอา400ครับผม เอาที่400บาทนะต่อไปองค์ที่37 37นี่นางพญาพิษณุโลกมาเป็นพิมพ์เข่าตรง นางพญาพิษณุโลกพิมพ์เข่าตรงนะครับผมนี่แบบนี้นะองค์นี้ผมเอาที่400นะ เอาที่400บาทนะนี่นะเอา400บาทกันละกันนี่แบบนี้เลย โอ้โหดูเนื้อจัดๆเลยนะเอา400ครับผม เอาที่400บาทนะองค์นี้เอา400นะครับผมเอา400บาทองค์นี้องค์ที่37เอาที่400ครับผมต่อไปองค์ที่38 38นี้ผมได้พระอันนี้มาพระร่วงทรงปืนหรือเปล่าเนี่ย อันนี้นะเขาเรียกพระร่วงทรงปืนหรือเปล่าเนี่ยแบบนี้นะนี่เป็นเนื้อสนิมแดงนะ นี่แบบนี้นะองค์นี้ผมเอา400เหมือนกันนะเอา400บาทครับผม เปิดเอาที่400บาทนะนี่นะนี่แบบนี้เลยครับ นี่แบบนี้นะเอาที่400นะองค์นี้องค์เล็กนะนี่มีองค์ใหญ่ก็มีนะองค์ใหญ่ถ้าฝ่ามือก็มีนะแต่อันนี้ดูนี่เห็นไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับผมกำลังคล้องเลย องค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมองค์ที่38ต่อไปองค์ที่39 39นี่เอาเป็นสมเด็จเนื้อขาวๆบ้างอ่ะนี่ขาวๆแบบนี้ อันนี้เนื้อขาวๆแบบนี้บ้างนะนี่เอาเป็นสมเด็จเนื้อขาวๆแบบนี้นะนี่สวยๆแบบนี้เลย นี่สวยๆเอี่ยมๆแบบนี้เลยนี่นี่แบบนี้เลยนี่ข้างๆองค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมเอา400นะ อันนี้ไม่รู้คุณแผ่ไอ้สมเด็จที่ไหนนะครับผมนี่ใครดูดีปิดไปครับผมคนไหนดูไม่ดีก็ผ่านไปก่อน นี่แบบนี้นะองค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมองค์ที่39ต่อไปองค์ที่40 40นี่ผมได้หลวงปู่ทวดมานี่เป็นหลวงปู่ทวดนะหลวงปู่ทวดเป็นว่านนะครับผมเป็นว่านหลวงปู่ทวดว่านนะแห้งๆเลยนะนี่แห้งๆแบบนี้เลยนี่แห้งๆแบบนี้ แห้งๆแบบนี้นะครับผมองค์นี้ผมเอา400นะ แห้งๆแบบนี้เอา400เลยนี่ว่านๆเลยนี่แบบนี้เอา400ครับผมพี่ๆคนไหนดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจก็ปิดได้เลยนะเอา400ครับผมต่อไปองค์ที่41 41นี่เอาเป็นหลวงพ่อเงินเป็นขอโทษทีเป็นพระสมเด็จดีกว่า นี่พระสมเด็จองค์นี้ก็สวยนะนี่นะโอ้โหดูดิ นี่นะอันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะได้มาก็เอามาลงเลยนะ ได้มาก็เอามาลงให้พี่ๆได้ดูได้เลือกกันเลยครับผมเลือกกันก่อนนะครับผมเลือกกันก่อนนะ ชอบองค์ไหนค่อยปิดนะครับผมอันไหนไม่ชอบแล้วก็ผ่านไปนะ องค์นี้ผมเอาที่400เหมือนกันครับผมเอา400บาทนะองค์ที่41นี่41เอา400นะเอา400ต่อไปองค์ที่42 42นี่ผมได้พระรอดมาองค์นึง อันนี้เป็นพระรอดนะครับผมเป็นพระรอดแบบนี้นะนี่ผมส่องให้ดูมันวางอย่างนี้ไม่ค่อยเห็นนี่ต้องส่องนี่อันนี้เป็น พระรอดนะนี่เป็นพระรอดแบบนี้ แต่ผมไม่รู้เขาเรียกพิมพ์อะไรนะนี่แบบนี้เนี่ยมีแต่มีเส้น น้ำตุ่มน้ำตกอะไรมีเส้นนะมีเส้นน้ำตกมีอะไรนะนี่แบบนี้ เดี๋ยวผมให้ดูด้านข้างนี่ด้านข้างนี่มีหูเดี๋ยวหูนี่ นี่ดู ดูหลัง หลังเป็นธรรมชาติมากเลยนี่นี่มันจะงอพระจะงอๆหน่อยนี่แบบนี้ องค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมนี่เอาที่400ครับผมเอา400บาท เปิดเอาที่400บาทนะ ต่อไปองค์ที่43 43นี่เป็นพระสมเด็จ พระสมเด็จนี้คาบกุมากเลยเยอะแยะแยะเลยแบบนี้เลยนะไม่รู้ว่า ไปอยู่ยังไงมาครับผมนี่โหคาบเยอะจริงๆนี่แบบนี้นี่แบบนี้เลย นี่คาบเกาะคาบอะไรเต็มเลยแบบนี้เลยนะองค์นี้ผมเอา400เหมือนกัน นี่ดูนะดูคาบนี่โหดูดิ เอาที่400นะครับผมเอา400นะองค์ที่43ต่อไปที่44 44นี่ผมได้เหรียญหลวงปู่เอี่ยมมาอีกหนึ่งเหรียญนะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมองค์นี้ก็สวยนะองค์นี้ก็สวยครับผมเอาที่400เหมือนกันเอาที่400นะครับผมเหรียญนี้ก็เอา400นะนี่ได้มาใหม่ ได้มาใหม่นะครับผมอันนี้เอา400นะครับผมเอา400คมๆเลยนะ คมๆเดิมๆแบบนี้นะเนี่ยคนไหนรู้เนี่ยเขาเขียนว่าอะไรเนี่ย2467อะไรนะครับผมมีปี2467นะ เหรียญนี้ผมเอาที่400นะครับผมเอา400นะองค์ที่44ต่อไปองค์ที่45 45นี่ได้นางพญาไม่รู้พิมพ์อะไรเนี่ยดูนี่มันงอกๆมาแบบเนี้ย อันนี้เป็นเนื้อดินมันงอกๆแบบนี้นะนี่จะออกงอกๆแบบนี้เลยนี่นี่จะงอกมาแบบไหนไม่รู้เนี่ยครับผมนี่นี่ไหมเนี่ย เนี่ยดูดินี่ดูเหมือนงอกนะเนี่ยเหมือนงอกออกมาเลยนี่นี่แบบนี้ เหมือนผุดออกมางอกออกมาแบบนี้เลยนะนี่นะ องค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมเอา400นะองค์ที่45ต่อไปองค์ที่46 46นี่ผมได้เหรียญหลวงพ่อจาดมา เหรียญหลวงพ่อจาดนะครับผมนี่เหรียญหลวงพ่อจาดนะนี่เหรียญแบบนี้เลยนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะครับผมนี่เหรียญหลวงพ่อจาดนะมีลงทองแบบนี้นะนี่มีหูเชื่อมแบบนี้นะหูเชื่อมนะนี่แบบนี้เลยนี่ เหรียญนี้สวยๆหลังปิดตาครับผมองค์นี้ผมเอาที่400ก็แล้วกันนะผมนี่เอา400บาทนะองค์นี้สวยนะเอา400ครับผม องค์ต่อไปองค์ที่47 47นี่ได้เหรียญพระพุทธชินราชอินโด น่าไม่แน่ใจว่ารุ่นไหนนะไม่รู้ว่ารุ่นไหนครับผมนี่เหมือนอินโดจีนนะ นี่แต่ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นไหนผมไม่ได้ศึกษาเลยนะนี่ไม่ได้ศึกษาเลยจริงๆนี่แบบนี้นะอันนี้ เป็นพระพุทธชินราชนะนี่องค์นี้ผมเอาที่400ครับผม เอาที่400บาทนะองค์ที่47ต่อไปองค์ที่48 48นี่เป็นหลวงพ่อกวยนี่เป็นหลวงพ่อกวยนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะเหรียญหลังยันนะครับผมนี่แบบนี้ คิดว่าน่าจะเป็นหลังยันนะผมดูก่อนนะ นี่แบบนี้นะ เป็นเหรียญหลังหนุมานนะครับผมขอโทษที เป็นเหรียญหลังหนุมานแบบนี้นะนี่แบบนี้เลย นี่โอ้โหปี21นะปี21นะครับผมนี่ดูเดี๋ยวผมให้ดูด้านนี้นะแล้วตรงแขนนี่นะตรงแขนมันจะมีเส้นแตกมาหาหัวเข่านี่นะผมไม่แน่ใจว่าเป็นตำหนิเขาหรือเปล่านะเนี่ยมันมีเส้นแตกตรงนี้นะนี่ ระหว่างใต้ข้อศอกมาหาเข่านี่จะเป็นเส้นแตกแบบนี้เลยนี่ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตำหนิเขาหรือเปล่านะแต่หน้าคมๆแบบนี้เอาที่400กันละกันครับผมเอา400นะองค์ที่48ต่อไปองค์ที่49 49นี่เอาเป็น ศิวลีหลวงพ่อกลวยกันละกันนี่ศิวลีหลวงพ่อกลวยนะ นี่ศิวลีหลวงพ่อกลวยนี่เอา400เหมือนกันนะเอา400ครับผม เปิดเอาที่400บาทนะนี่นะโหเป็นหลังยันจมแบบนี้ครับผม หลังยันจมแบบนี้ครับผมเอาที่400ครับผม เอาที่400บาทครับผมองค์ที่49ต่อไปองค์ที่50โอ้โหหมดพอดีฝนฟ้ามานะครับผมตอนนี้พายุมาครับผมเป็นพายุมานะนี่ต่อองค์นี้องค์ที่50นะพอดีจะเสร็จจะจบคลิปพอดี เดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่องครับผมพอดีฝนฟ้ามา ลมฟ้าลมฝนมานะครับผมวันนี้แถวเพชรบูรณ์นี่ตกทุกวันเลยนะครับผมตกทุกวันเลย ตกทุกวันเลยนะครับผมแต่บ้านผมน้ำไม่ท่วมนะท่วมหล่มสักนะครับผม นี่โหเสียงฟ้ามาแล้วครับผมองค์นี้ผมเอาที่400ก็แล้วกันนะผมเอา400องค์สุดท้ายนะ เอาที่400นะครับผมเอา400นะนี่เอาที่400บาทนะเดี๋ยวผมให้ดูดีๆอีกทีนี้เอา400ครับผมนี่ ลมฟ้าลมฝนมาแล้วเอา400ครับผมวันนี้หมดแล้วนะวันนี้หมดแล้วมีเท่านี้นะครับผม EP นี้เป็น EP ที่591นะผมพงพันธ์ก็ขอสวัสดีนะครับผมสวัสดีนะพอดีลมฟ้าลมฝนมาพอดีเลยครับผมก็วันนี้ขอสวัสดีครับสวัสดีครับ